เอาละก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในบอซีเซิร์ฟ Walking C PVP Server นะฮะโอ้โห เป็นเซิร์ฟที่เล่นแล้วก็หนุกนะฮะเป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดวันเนี้ยครับ เรามาดูทางด้านเอาเฮียค้างนะครับขออภัยที่พูดคำหยาบครับ ดูทางด้านตัวละครนะตัวละครก็ เนี่ยตัวละ99 GC นะ โอ้9 GC ทุกตัวฮะตั้งชื่อไทยว่าน่าจะตั้งไม่ได้นะ ลองดู ไม่ได้นะตั้งได้แบบภาษาอังกฤษ ตั้งไว้ครับ เปลี่ยนชื่อก็ 5GC นะครับเปลี่ยนชุดก็ปกติครับ ดูทางด้านร้านค้ากันบ้างนะฮะโอ้โห ดูร้านค้าก็สุดยอด ปืนแรเพียบนะครับ บอกตรงเซิร์ฟนี้ปืนแรเพียบ ปืนแรแต่ไม่รู้หาจากไหนนะฮะ สงสัยน่าจะหาจากบอสนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูว่าปืนแรโอ้โหเพียบผมบอกตรงเยอะมาก ปืนเซิร์ฟอื่นก็มาครับ M1S นี่สุดยอด ดูครับโอ้โหเพียบ บอกตรงครัช หนึ่งด้านลูกกระสุนนะลูกกระสุน นี่นะลูกกระสุน มาถึงก็จะแจกให้ กี่ GC วะ น่าจะ 5,000 นะครับเอ้ยหรือเปล่าวะ คงน่าจะ 3,000 มั้งครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับดู รหัสแดงก็มานะรหัสแดง ยอด ดูครับโอ้โห แต่ละอย่างนี่สุดยอดครับ ไอรอนแมนก็มาครับชุดทอกระดอกก็มานะฮะโอ้โห หมวกไก่ก็มานะ แล้วกูจะพูดมาทำเหี้ยเยอะแยะเนี่ย ดูครับ โอ้โห โอ้ยเสร็จแล้วนะครับมาดูทางพรีเมียมนะ 2,500 GC นะ เซิร์ฟเวอร์ก็มีโคโลเคียววิว ก็คอสฟิลนะหรือสตองโฮนะ อันนี้ก็ map ฮีอเวนนะ map หายไม่รู้ครับอันนี้ก็ safe zone นะ อันนี้ก็ map เพี้ยผมคงอ่านไม่ออกนะ ช่างแม่งครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเอ้ยยังนะยังเดี๋ยวผมพาไปดู แบบโคโลกันนะครับแบบโคโล โอ้ยคำหยาบเยอะนะคลิปนี้ แล้วเรามาอยู่กันในเกมแล้วนะ โอเคอันนี้ก็เป็น map นะ map เซิร์ฟแท้นะครับ นี่ใครไม่รู้นะฮะ ผม BRMZ นะฮะโอ้โห ต่อยเหมือนเดิมว่าลุกนั่งก็ เดินไม่ได้ ตีนะ ก็เดินปกติฮะ เดี๋ยวเราไปตีผีดูนะ ตีผีเซิร์ฟนี้มันจะได้ 10 XP นะครับ 10 XP แล้วผีไม่ drop ของนะ ไอ้เท่าที่ผมยิงมาเนี่ย ผีมันไม่ drop ของ ก็ได้ 10 XP ส่วนพรีเมียมเนี่ยผมไม่รู้นะเพราะว่าผมยังไม่ได้เช่านะ ตอนนี้เซิร์ฟก็ยังไม่สมบูรณ์นะแต่ก็ พอเล่นได้นะ จริง ก็หนุกอยู่ เซิร์ฟนี้กด F10 ซื้อปืนได้เลยนะเกียร์ค้างแดง ซื้ออะไรดีวะ F16 ดีไหมเนี่ย F16 แม่งเลย มาครับ F16 นะ ว้าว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  นี่จริงๆ โดนแล้วเนี่ย10 XP ของก็หา drop ตามทั่วไป ถ้าไม่มีแล้วผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บายจ้า ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะเซิร์ฟนี้ มาถึงตอนแรกจะแจก skill เต็มนะฮะตัวแรกนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับขอให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ